เล่นได้
เมื่อวันจันทร์ผม stream
สวัสดีค่ะ
เมื่อวันจันทร์ผม stream แบบมันมีคนมา
พี่กี้นูเปิดคาราให้พี่กี้
พิมพ์1 ถึง 100ในแชทผมอะ ในช่องแชท
FC อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่กี้เปิดคาราให้นูเปิดคาราให้
โอ้เจอยาแล้ว
พี่กี้มี FC ค่ะทำไมไม่ตอบบ้างล่ะ เออ
อีดอกฉันกลัวโป๊ะอ่ะ
ใครทัก ในเกมเหรอ
เจอประคำต้นเกมชอบมากเลยอะวางไหม โอ้โห
ตัวอะไร
เมื่อกี้มันเจอหนูข้างล่างข้างล่างข้างล่างเมื่อกี้มันดูกันหนูข้างล่าง
หนูขึ้นมาชั้นสองได้นะพี่วาง stamina ไม่ให้ มีดูดใช่ไหม
โอเคโอเค เออลูกยิง
ไม่ได้ว่ะ
ดูดอีกแล้วเหรอ
ลูกแรงมาก
ดูดอีกแล้วเหรอ
ดูด ผีเกมนี้ดูดเก่งอีดอก
เดี๋ยวปะ
เบลเบลแล้วเหมือนมีเกาะที่มันชนแล้วมันแตกกระจุยได้อ่ะ
เลย ว้ายโดนกล้องไปเลยมึงไอ้โง่
มาร์คแท่นหน่อยครับมาร์คแท่นหน่อย
ตรงนี้ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวน้องเราชั้นสองให้
เดี๋ยวผมลงชั้นล่างก็ได้
ฟุกรับบทเป็นพิรับบทนางสวดนะ
จ้ะ
ไม่อย่ามาดูกูน้ำจะหมดตัวอยู่แล้ว โป๊ะอึ โดนไปเลยกล้องอ่ะโง่
เดี๋ยวพี่ลงไปช่วยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยชั้นสองหนูชั้นสองเหรอโอ้ยตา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 ย
ข้างบน ใช่ พี่มันเฟดระวังมันเฟดเฟด เฟดไม่กลัวหรอกออกแม่งเลยอ่ะตัว
อยู่ตรงไหนอะ
เออ มันลงไปแล้วมันทำมันไม่เอาใครไม่รู้ว่าคนนี้ต้องกล้องมันเป็นนะพี่กี้ ถ้าจะพูดเล่นใหม่แหละมาเล่นพี่ ไม่เจอน้ำ เอามาตรงกลางแล้วกัน
นี่ใครอะ ใจ เอ้ยผีพัง
น้องฟุกอย่าไปอยู่ใกล้ผีอยู่ตรงพิธีเหรอ
ผมทำพิธีอยู่แล้วมัน
มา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 ภูมิมาช่วยกัน
เผย
ว้าย
เผยว่ะ
พี่กี้มาพี่กี้มานี่
นี่ผีอยู่นี่
อ้าวไม่ไหว
โอ้ย ไปไปภูมิช่วยหน่อย
อุ้ยกดก็
แดก แมว
บูภูมิมาพี่มิยัน
หายแล้ว
ภูมิวิ่งมา
โอ๊ย ไปเลยไปเลยเออนั่นแหละสวย ดูเก่งมากเลย
อีภูมิ
อาพ่อมึงให้
มันไล่แกนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยเนี่ยมาเออไม่อยากเออใช้อาไว้ใช่ไหมล่ะมีลิฟอีเบลไอ้เหี้ยเออกดแม่งแหละ จะสู้ไปละเบล มึงสู้กูเลยไอ้เหี้ยโอ้โหตามมาอีกโป๊ะ เออโดนกล้องไปเลย
ไม่ได้เซตพิธีเลย เดี๋ยวเซตของดีกว่า
เออ มึงลอกตู้กูไม่ได้ลอกอีปลายไม่ได้ก่อน
เดี๋ยวพี่เซตของไว้ให้ฝั่งนี้ดีกว่า ฟุกสวดอยู่ไหมอ่ะ
นี่
ไม่ได้สวด
ไปสวดอยู่นี้เลย
หาของอยู่
ระวังนะลูกนะลูกนะเมื่อกี้ระวัง
โอเคค่ะ
หลอกตู้ไม่ได้หลอกบอกเลย
เขาใช้กันจนเบื่อแล้วเนาะ
หนูเจอยัน
หนูเจอตะปู
ก็วางไว้ตรงนี้เลย
ก็ปักไปเลยสิคะ
เอื้อแทงเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะโอ้ยเฮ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 ้ย
ระวังนะ
มีคนลากมา
ไม่ได้ลากนะ นิภาเป็นยังไงบ้างรายงานสถานการณ์ดิ
ล่าสุดคือลากไปหาผมนะครับ
รายงานข่าวช่องเจ็ดจันทรา โอ้โห ผมไม่โดนหรอกตาย
<laughs> โอ้โห
เออ
โอ้โห
นี่ดูให้ โอ้ยมันเป๊ะไปแล้วนะพี่ระวัง โอ้นี่ไงนี่ไงมันอา
อุ้ย ว้ายอย่าทำเรา
พี่กี้กำลังมาได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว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  ขอตั้งหลักก่อน
เฟดเก่ง
หายไป หายไปแล้วหายไปแล้ว น้องภูมิพี่เจอยาที่ไหนสักที่ว่ะ
อ้าว คนเนี้ยมันไม่เอาหนูอ่ะพี่
อยู่แป้ง
เออพี่กี้มามียังมียังมามียังเข้ามาเข้ามา
อะไรจนเบื่อละ
นิพานิพา คุณวิ่งไปเถอะแปะยาแล้วสวย
คือเขางงว่ายูริคนไหนกันแน่เนี่ย
อะไรอะโดนอะไรอะอะไรอ่านไม่ออก
โดนแกงโดนแกงโดนแกง
สมัยนี้โดนเขาไม่เก่งเขาไม่มีนักสระโอแล้วนะ โดนโดนแกง
<laughs> เขาหน้าเทาเขาหน้าเทาอ่ะ
99ตอนนี้99
เขาอยู่นี่เขาหายไปแล้ว
โอ้โหมาอุ้ยอะไรเนี่ยกูกำลังพิมพ์ชื่ออยู่มาห้าพ่อเหรอฮะอีสัตว์
อืม
โดนกล้องไปเลยรำคาญโดนแม่ฟรีเลยพี่กี้หน้าแดงเลยอ่ะดูดิ ไม่มีมารยาทคนเข้ากำลังเยียเพลงกันอยู่มาหาเฉยเลย
เอ้ย
ไม่ใช่ติดมือเนี่ยเบล
แกเขาเป็นผู้ล่าเขาก็ต้องล่าปะหวะแกจะให้เขายืนนิ่งๆเหรอ
ใครลากมาข้างหลัง
ไม่มันมาตอนที่โนนคือโยเซียมารยาทมาก
อืม
โป๊ะโดนกล้องไปเลย ตอนเฟด ความโป๊ะเป็นสู้ <laughs> มีคนกดรับโทรศัพท์ เออใครไม่รู้
อุ๊ยเขาอยู่กับฉัน
ตอนนี้ไม่กี้ได้อัดคลิปปะ
อาดนี่แหละคลิปฉัน
อ้าวแล้วกูแบบด่าเต็มยศเลยพี่กี้
อุ๊ยไม่เทา
<laughs>
หนูได้เลยหนูว่าเออขอโทษนะ sorry ขอโทษมากเลย เนี่ยจ่ายฟิลเตอร์ให้ เออไม่นะเบล
ถอย
เออ
<laughs> ไปหนีไปหนีไป
โอเคพี่กี้เก็บน้ำมาเลย
ข่าวมาก
เอาทุกทีเลยโบ๊ะโบ๊ะ อุ้ย
ภูมิ ภูมิวิ่งเข้าวิ่ง อีภูมิ
อุ้ยเขาสวยอยู่นี่ว่ะ มันจอรี่ เออ
อืม ภูมิพี่มียันในมือ
สนุก
เอาก็เดินติดกระจกเฮ้ยออกไปจากตรงนี้เพื่อนสวด ภูมิห้องนั้นมี stamina นี่ภูมิ เข้ามาไล่พี่นะ
วิธีนู้น อะไรมันวิธีนู้นแล้วอะพี่กี้ให้เรามา
เฮ้ยใครลากมา
ไม่ได้ว่ะหันหลังไปตรงไหน
ใครลากมา
ข้างล่างข้างล่างเลยนี่พี่กี้ที่ตรงไหนเออตรงนี้ไปมา
ไม่
อ่ะโดดได้ปะโดด
<laughs>
เออเข้ามาอะไรหนูมันไม่เห็นหนูอ่ะ
ภูมิพี่อยู่ข้างหน้าภูมิถ่าย
เออ
ภูมิ
อุ้ยเฮีย
อีภูมิเราไปหายาอีภูมิไปหายาเร็วๆ
ทำไมมันไล่หนูอ่ะ
อยากซาตีมากเลย
มันไล่ผมอ่ะ สักทีดิ
โบ๊ะอ้าวโอ้โห
หน้าเทาไปดิ
ก็ โดนก็
หน้าเทาไปดิ
อย่าใช้คำของเมืองทิพย์
ช่วยด้วย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
พี่ไม่น่าจ้าเลยอ่ะ
992 992
ไปตรงพิธีห้องฉี่อ่ะ
ห้องฉี่ห้องฉี่ห้องเยี่ยวเหรอ
เออ ใช่ จะได้จุดกัน
เอ้ยเฮ้ยว้ามาผมว้ามาผม
อ้าว
น่าจะ999 9น่าจะ993ละ
จริงเหรอ
ใคร mark อะใคร mark แท่นอะ
เทรับเอาเป็นสิ่งเออหยิบไม่ได้หยิบน้ำมนต์ เออเอาไปแล้วแหละ เอา เนาะหยิบน้ำมนต์ดีกว่า
พี่โดนอีกทีหนึ่งคือขิดนะ
เหรอ
อ้าวพี่เจจะออกแล้วล่ะ
ไปลากผีไปหาพี่กัน
พี่ไม่มีการแตกพี่ไม่เล่นการแตก
อ้าว
โดนครั้งนี้คือตุ
นี่ทำไม
ยเย่
เอาจุดเลยเหรอ
จุดเลยก็
ไปเริ่มเลย
เสร็จหมดแล้ว
โอเค
เครื่องนู้นก็จุดได้เลย เครื่องข้างหน้า อ้าวยืนมอบเลยเหรอเบล เบลยืนมอบแล้วอะ
FC พี่นะ
มั่นใจ
อือ
ตอนท้ายเกมทำอะไรไว้กับกูให้โบ
เออ
แพ้นะ แพ้นะอุ้ย แหมคอยดูเถอะ เอาแดกน้ำแล้วก็ไปเก็บของมาคอยดูก็มาเอาใหม่ไว้ในเดียว
ว้าย
ประคำสามอะ
อิตายโย
ประคำสาม
แค่นี้ชำระ
ทุกคน
ต้อง นะ ต้องชำระน้ำมนต์เลยมึง
ไหนอะ mark ให้หน่อย stun ให้หน่อยพี่มีประคำเขามีโล่ ตันให้หน่อย
อ่าจะตายจะตายช่วยด้วย
ฟุกดึงมา วิ่งมาวิ่งมาฟุก
เออโดนน้ำมนต์ไปเลย เอวหัก เออ
<laughs>
น้ำมนต์ไปเลย ตามด้วยกล้องไม่โดน จะเรียกรีบให้ไม่ใช่รีบได้
เอาอีภูมิไปเลยพี่ไม่ได้ใช้
โอ้ยถ้าเอาหนูสิอี
จะไหวจะไหว
<laughs> ตาย
ตาย
โอ้ยสงสาร
สงสาร FC มากเลย
ผีเมื่อกี้ผีมอบเลยอ่ะเขามอบเลย
เออ ค่า FC อ่ะเออ
เป็นภาพว่าเราดูไปหรือเปล่า
ทำได้ยังไงให้ฟรีได้ไงอะพี่โห
มึงขนาดบางคนเป็นผี FC แต่เขายังฆ่าฉันอีดอก
เพราะฉะนั้นมันความรักกันไม่ได้
เดี๋ยวพี่จะไปเล่น killer แล้วนะจะไปเป็น main killer แหละ แต่เป็น killer
ไม่พี่มันเป็นเจอก่อนมันอะไรกันหนูก่อน ตอนนี้เนี่ยซีบิงดีกว่า